ไม่มีใคร
สูงไปนะกระดกลงหน่อย เออโอเค
โอเคเอาเลยนะ
สามสองหนึ่งลั่น
เป็นไงฮะนัดแรก
ทำไมมันถึงตีหัวหนูอ่ะ
Like a boom, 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 boom.
สวัสดีครับ เรามาพบกับช่อง
กันไกเกิล
กัน ครับ เรามาดูรีวิววันนี้นะฮะ จะมายิงทดสอบกับปืน pocket gun ปืนขนาดเล็ก ที่มีเป็นปืนที่มีลำกล้องสั้นมากๆนะฮะ ก็จะมี Glock SIG Walther North American Arms เอ
ว้าว
บี พี เอส เอ เราจะมาทดสอบกันในวันนี้ว่าปืนขนาดเล็กขนาดจิ๋วๆเนี่ยมันสามารถยิงโดนไหม แล้วจะยิงได้เข้าเป้าไหม ยิงง่ายหรือเปล่าสำหรับผู้หญิงมือใหม่นะกับน้องๆ น้องโย
น้องโยค่ะ
ที่มาช่วยทดสอบกันในวันนี้นะครับ
ใช่แล้ว
จะดูว่ายิงมันแค่ไหน มาดูกันนะครับในวันนี้ไปเลยครับ
ไปเลย ไปกัน
ครับเอาละครับ เราจะมาถึงครับวิธีการทดสอบปืน โดยวันนี้เราจะทดสอบปืนขนาด pocket gun ทั้งหมด เดี๋ยวน้องจะเลือกสักหนึ่งกระบอกมาก็เป็นการทดสอบปืนนะครับอ่ะ
ได้เลย
เลือกได้เลยจ้ะ
แบบ
เชิญอ่ะเป็นปืน Glock สี่สิบสามนะครับเดี๋ยวจะมาทดสอบกัน
ผมชอบใหญ่
ความยากของเราเราในวันนี้ก็คือ เราจะมี challenge โดยจะมีลูกโป่งเป็นตัวทดสอบว่าแม่นยำหรือเปล่านะฮะ
ๆได้
ลูกโป่งที่ยิงเนี่ยครับ ถ้าเกิดเรายิงโดนเข้าเป้า เราจะให้โบนัสพิเศษไปนัดละหนึ่งร้อยบาท แต่ถ้ายิงโดนนะครับ เราจะให้เพิ่มไปใน budget ตัวนี้อ่ะเรามาทดสอบกันนะครับ
ว้าว มาเลย
เอาละครับเดี๋ยวมาทดสอบกันเลยเดี๋ยวหนูเป็นคนเลือกค่ะ เอากระบอกไหนหยิบขึ้นมาได้เลย
หนูชอบใหญ่ๆ
อ่าเป็นตัว Glock นะครับ
ป๊อกสี่สิบสาม
โอเคเรามาทดสอบกันนะครับ ทดสอบครับ แล้วยิง
อ้าว
พร้อมแล้ว ค่อยๆลั่นไกได้เลยครับ มา ยังไม่โดนนะครับ เดี๋ยวต่อไปครับเรามาดูนัดที่สองกันว่าจะโดนหรือเปล่า
หนูใช่ไหมหนูอีกไหม
ใช่
เมื่อกี้ลืมใส่หูอ่ะทุกคน
ดับไปแล้วฮะดับไปแล้วครับ
มึนเลยอ่ะ แต่มันง่ายนะ
สักหนึ่งนัดนะครับ เดี๋ยวเพิ่งไปส่งตรงนี้ครับค่อยๆลงครับ หลังหนึ่ง ไปดูกันครับ ยังไม่โดน
เกือบไปแล้วเฉียด
เชื่อเหรอคะ
เบียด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 ครับเบียดเบียดฮะ เราจะมาดูนัดที่สามครับ
พี่ให้หนูกี่นัดนะ
ห้านัด เหลืออีกสามนัดครับเรามาดูกันว่าได้หรือเปล่า
เมื่อกี้มันโดนตรงไหนอะ
เฉียดขวา
ไหล
ครับ
โหแล้วมันกลิ้งมากเลยนะ
ตัดครับผม เหลืออีกสองนัดครับผมจะทำไปไหนครับ
ไม่น่าจะรอด ทุกคนลูกโป่งแกว่งตลอดเลย
จะได้ไหมนะ นัดที่สี่ครับเรามาดูกันจะได้หรือเปล่าเชิญ
เอานิ่งๆไว้ก่อนดีกว่า
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ยังครับนัดสุดท้ายครับนัดสุดท้ายนัดสุดท้าย
มันยากมากเลยนะ
นัดสุดท้ายครับ
เดี๋ยวปืนคุณปังคุงครับคุณรังแกผู้หญิงนะ คุณต้องยิงมือเดียวนะ
ได้ครับเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูว่ามันจะได้หรือเปล่า
หนึ่งนัดด้วยนะหนึ่งนัดด้วยนะไม่ได้นะ
เดี๋ยวเรามาดูนัดสุดท้ายครับนัดเดียวนัดเดียว
เออไม่ได้นะ
ต่อการทดสอบครับ
ลูกนี้ถ้าคุณยิงไม่โดนเสียให้เขาด้วย
ครับผม
ห้าร้อยเมื่อกี้ห้านัด
ห้าร้อยฮะ
ต้องเอาคืน
จัดไปครับ
โอเค เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
พร้อม
เป็นไงครับความรู้สึกคนได้ห้าร้อย
รู้สึกสะใจ
ยิงไม่โดนแต่ได้ห้าร้อยครับ
โอเคครับเรามาทดสอบกันขอบคุณครับ
โอเคครับเมื่อสักครู่ก็ยิงจบกันไปแล้วนะครับสำหรับปืนทุกกระบอกที่เรียงตรงนี้เลย
ใช่
น้องโยชอบตัวไหนครับที่ยิงไป
หนูชอบตัวนี้มากที่สุดค่ะก๊อกสี่สิบสามค่ะ
ก๊อกสี่สิบสามอ๋อทำไม่ถึงชอบครับกระบอกนี้
ใช มันจับถนัด ถนัดมือแล้วก็จับง่าย เพราะว่าถ้าเกิดลองยิงตัวเล็กแล้วอะแล้วมันแบบ มันจับไม่แน่นอะมันจับแบบมันแกว่ง
อื มอืมอืม
ใช่ ก็เลย
งั้นรบกวนเดี๋ยวให้พี่เอกพี่เอกเนี่ยให้ความรู้ อ่าปืนประเภทนี้เลยครับว่าเป็นยังไงบ้างครับในการสรุปคลิป
ครับก็ปืน Pocket Gun นะครับปืนพกซ่อนเนี่ยเป็นปืนขนาดเล็กมีน้ำหนักเบานะครับ หลายๆคนก็สนใจเพื่อใช้ในการพกพากันนะครับ
ครับ
แต่การใช้งานเนี่ยเนื่องจากปืนที่มีขนาดเล็กเนี่ยจะค่อนข้างยากนะครับอย่างผมเองเนี่ย
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่า
การใช้การบรรจุ การยิง การเล็ง การ reload การแก้ไขปัญหาเนี่ยทุกอย่างจะค่อนข้างยากหมดนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่มีและใช้ปืนเล็กๆแบบนี้ ผมก็แนะนำให้ฝึกใช้ฝึกซ้อม
ครับผม ครับผม
ไม่ต้องไปหวงเรื่องค่ากระสุนนะครับ
อ่า
ดีกว่าเวลาคุณจะใช้จริงแล้วมันมีปัญหามันติดขัดนะครับ
อืม
ไปยิงไปซ้อมไปใช้ให้มันคุ้นมือให้มากที่สุดนะครับ
ครับผมก็วันนี้จะสังเกตได้ว่าน้องมาครั้งแรกเลยกับการยิงปืน
ใช่ค่ะ
ยิงเข้าตัวทุกนัดไม่มีหลุดเลยสักนัดเดียวก็ถือว่าผ่านนะครับทีนี้รู้หรือยังว่าในหนังที่เขายิงไม่โดนกันเพราะอะไร
ใช่ เข้าใจแล้วค่ะ
คือในหนังเนี่ยยิงโดนแต่ต้นไม้คนไม่โดนสักลูกเลย
ใช่ เพราะว่าบางทีเขาแบบ action ไง เขาก็แบบ
อ่า
หันหลังยิง เดี๋ยว นี่ <chuckles> มันก็เลยเข้าใจแล้ว มันต้องเล็งแล้วก็ต้องใช้สมาธิมากๆใช่
อืม วันนี้เข้าใจแล้วเนาะว่าการยิงปืนไม่ใช่เรื่องง่ายมันต้องใช้การฝึกฝนแล้วก็หลายๆอย่างนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่
ก็วันนี้คงได้แล้วเนาะปืนป้องกันตัวคงจะตัดสินใจได้สักกระบอกหนึ่งว่าชอบกระบอกไหนนะครับ
เข้าใจแล้วค่ะ อือฮึ
วันนี้ก็มีผมพม่านาหนวดน้องโยนะครับแล้วก็พี่ปังคุงจากช่อง
GUNGUYGIRL ครับ
GUNGUYGIRL ตอนนี้พี่เขาก็จะเริ่มทำช่องให้พวกเราดูกันแล้วนะครับเป็นปืนไซส์เล็กไซส์จิ๋วทั้งนั้นเลยนะครับก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะมีผลงานออกมานะครับ
ใช่เดี๋ยวลองติดตามกันดูครับ
นะครับผม ครับผมฝั่งนู้นก็พี่เอกซีนายฝากผลงานด้วยครับผม
ครับ อ๋อซีรีส์ไดไฟอาร์มครับ
เอ้า อ่าฮะ
ฝากช่องด้วยครับขอบคุณครับ
ครับผมก็สำหรับ อี พี นี้ครับก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับเดี๋ยวยังไงก็ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับขอบคุณทุกคนนะครับไปเราไปกันนะไปไปเราไปต่อดีกว่าไป
ดีครับ
On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played.